สวัสดีครับน้องรัก ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ครับผม intro มา โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะไม่เล่น map ที่มีชื่อว่า Blade Battleground นะครับผมก็เป็น map แนวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ดูจากภาพน่าจะต่อสู้นะเออ โอเคนะ มาพี่บอกพัดลมละ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาเล่น map นี้นะครับผม เออ ก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่านะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ สามร้อย Subscriber นะครับผมก็คนติดตามสามร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่กดติดตามกันนะครับผมซึ่งดีใจมากๆนะเออ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปไปสามสัปดาห์นะเออก็ไอ้ไอ้มันก็ลงแต่โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์อัพเมื่อไหร่ก็ลงเมื่อนั้นนะอืมโค้ดก็อาจจะให้ตามคลิปนะครับ หรือว่าแทนชุมชน แต่ว่ามันก็มีเพิ่มมาสองสามโค้ดแต่พี่ก็ลืมให้ อันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ให้เยอะมันงก อืม โอเค เริ่มกันเลย พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมี Royal Sword นะครับ ก็ให้เรา spawn โอเค โอ้น่าจะแนวเนื้อเรื่องป่ะนี่ แล้วก็เจอตัวเรานะครับ มา โหชิวน้อง กดชิปคือการแดนนะ อย่างนี้ เชี่ยโคตรน่าเล่นอ่ะ อืม เกมน่าจะสนุกนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นสักสิบนาทีแล้วกันเนาะ โอเค อ๋อโอเค กูไม่ใช่ในเรื่องแล้วล่ะ ดูจาก ซ้ายมือ ก็จะมีปุ่มให้เราตั้งค่าได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะตั้งค่านะ อืม มี automatic Q ว่าไป ก็จะมี shop นะครับ shop จะเป็นพวกอ่า Night Slayer Venom แล้วก็ อะไรวะ Arcadian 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 Spirit นะครับ ก็ แล้วแต่เผ่าพันธุ์อะไรอย่างงี้มั้ง นี่ก็จะ ได้ของของพวกเนี้ยได้นะ เออ ได้ดาบมันนะน่าจะดาบเนี้ยแหละครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็น่าจะได้ของที่มันถือแต่ละชิ้นของใครของมันนะ เนี่ย อันนี้ก็ได้ขวานของมันนะ เออ หรือว่าใครไม่อยากได้ของพวกนี้ก็มาซื้อได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันมีลดราคาอยู่ ก็ ก็ไปซื้อเพชรมา แล้วก็ มาซื้อนะครับ ก็พันหนึ่งร้อยเพชรก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็สามารถกิฟได้ด้วยนะ เห็นไหม ก็ใครจะให้ไปหากดก็ไปหากดเอาดูนะ นี่ไม่น่าเติมนะครับ เกมมันไม่ได้เล่นเลย ยังไม่เคยเล่นเลย เออ โอเค พี่จะขอดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะ loadout นะครับ ก็จะมีเป็นพวก skill อ่าเหี้ยให้ดูแอนิเมชันอ๋อนี่จะเป็นดาบนะครับ เราสามารถอัปเกรดดาบได้ด้วยการใช้ สองพัน เพชรเนี่ยอันนี้ท่านะอันนี้ก็จะเป็นดาบชิ้นอื่นๆนะครับ สามารถ อีโว ได้ทุกเล่มเลย เห็นไหม ก็จะมีเป็นของเริ่มต้นจะมีเป็นหอก มีเป็นหมัด มีเป็นขวาน มีเป็นดาบเล็ก อ่า มีเป็นดาบใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเบสิกของเกมทั่วๆไปนะครับผม ก็พี่จะใช้เป็นดาบเล็กแล้วกันเนาะ พี่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะพิ้วนะครับ แคนก็จะมีต้องเลเวลห้าถึงจะเล่นแคนได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น rank นะครับผม แล้วก็ ไม่รู้ว่าใช้แข่งทั่วไปเปล่านะ มันก็เอาเป็นที่ rank อันนี้ก็ rank อันนี้ไม่รู้ว่า rank เปล่า อันนี้ training room นะครับ แล้วก็ tutorial นะครับ ก็ tutorial เออ ก็ฝึกซ้อมพวกแบบสอนอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองกด rank ดูนะครับ พอคุณผู้ชมกดไปแล้วก็จะอยู่หน้านี้ แล้วก็ teleport ก็ถ้าใครจะด่าก็แล้วแต่เด้อ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งเล่นเมื่อกี้นะ เออ มันก็ยังสอนพี่เล่นอยู่เลย ถ้าเองจะด่าพี่ก็แอบเสียใจนิดนึงนะครับ โอเคนะ อ่า กดเลย น่าจะกดปุ่มนี้แหละ ไม่น่ามีอะไรละ โอเค อันนี้ก็ดูศัตรูนะครับ ศัตรูจะใช้ขวานที่ต้องซื้อนะ พี่จำได้อยู่ โอเค ก็ต่อให้มันไปนะครับ อ่อนให้นะ เราเป็นระดับ Minecraft นะครับ ก็อย่าไปแคร์ครับคนนะครับ วายกลัวมาดิ มาดิ ทำไมมันง่ายจังอะ หมายถึงกูตายง่ายจังอะแป๊บนึง พี่ขอเล่นเป็นดาบใหญ่แล้วกันเนาะ เมื่อกี้ พี่รู้สึกว่าดาบเล็กมันค่อนข้างเบานะ ไม่รู้นะว่ามัน damage เท่ากันไหม แต่กูอ้างไว้ก่อน ว่าพี่ไปรับดาม เอ้า ทำไมยังเป็นนะ ว่าพี่ลืมกดวะ รู้ว่าพี่ไปรับ damage มันทุก skill จะใช่นะครับมาดิ มาดิ เจ็บ เจ็บ หนีกัน ไม่กด skill สามไม่ได้วะ โอ้โห เอ๊ะ เออพี่อาจจะไม่เหมาะกับ ดาบเล็กนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเล่นดาบใหญ่ พี่รู้สึกว่าดาบเล็กไม่ค่อยมี skill เท่าไหร่นะ เออ กูอ้างแหละเอาง่ายๆนะ มา เจอซะหน่อย สตีฟ สตีฟ ผู้ใช้อมตะดาบ นี่เป็นดาบเหล็กนะครับ เอ้า เห็นพี่เห็นมาแล้ว พี่เห็นมาแล้ว มาดิ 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 นี่ แค่นั้นแหละ นี่ทำน้อง อันนี้พี่ก็ เล่นดาบใหญ่พี่ก็ชนะชิลนะครับ ใครได้ยินเสียงแป้นนี่พี่ต้องขอโทษด้วยนะ เสียงแป้นมันจะมาตอนที่พี่พูด อ่า มาดิ ก็ดิ หวานเนาะ ต่อให้ใช้เป็น ดาบอ่อนเลยครับ เริ่มต้นนะ เออ ยังใช้ขวานอยู่อ่ะ เออ เลือดมันมากกว่าเราหนึ่งร้อยด้วยนะ อันนี้เป็นเพราะอาวุธหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ หรือเป็นที่เวลหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะ ซ่อนเหรอ มึงซ่อนเหรอ เอ้า พี่เห็นมาละ โอ้กดผิด มาดิ แค่นั้นแหละครับ นั่นๆ นี่เป็นไง ควงดาบ อันนี้พี่ว่ามันหมั่น เอ้ย มันแบบหวั่นเราอยู่นะ เฮ้ย พี่ว่าอันนี้เท่ว่ะ คนดู พี่จะลองใช้หอกหน่อยนะ มันก็ยังใช้ขวานเหมือนเดิมครับ ก็คือมันยังไม่เปลี่ยนแปลง เอามาเจอกันด้านบนเลยดีกว่า จะหวั่นดิ มาดิ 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 อืมอืมอืม มาดิ นี่นะครับก็เราชนะนะครับ เนื่องจากว่ามาเล่นแค่ห้าราวเห็นปะราวห้า best out of ห้า beat นั่นแหละ beat best แหละอ่านผิดนะครับโทษเดี๋ยวครับพี่ก็ชนะแบบใสสะอาดนะครับ ไม่โกงนะครับ พี่จะลองไปเล่นเจสแมทนะครับ นอนๆเห็นปะมาดิ นี่ครับ พี่ก็จัดการประหารชีวีมันเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย พี่ขอเก็บยาก่อน ปุ๊บปุ๊บอืมเต็มหลอดไหมเนี่ย เกมนี้ก็ขึ้นอยู่กับคอมโบด้วยนะนะ พี่ว่านะครับ ก็อาวุธดีก็ไม่ค่อยเวอร์อะไร อาจจะแรง เออ ไม่อ่านหรอกนะ น่าจะแรงแหละมาดิ มาดิ มาดิ เออพี่อ่อนให้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพี่จะจริงแล้วนั้นๆ ดูไว้นะครับ ก็ถ้าพี่จะจริงจะเป็นยังไงนะ พี่เห็นแล้ว พี่ขอเข้าโซนนัวแล้วกันเนาะ น่าจะนัวดี หนึ่ง มาดิ double kill นี่ไง เฮ้ย มีให้กดตัว E ด้วยนะครับ อาจจะเป็นท่า ท่าอันนี้ แอนิเมชันนะครับ ตอนท่านะ เออ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะหาศัตรูเพิ่มนะ พี่ไม่รู้ว่าตรง เอ พี เอ็น นี่คือคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปดูก่อน อ่า คนนะครับ ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องเดินลำบาก เจอกันง่ายๆนะครับ มาดิ หนีไปไหนอะมาดิ อุ้ย พี่โดนตัดเลือด อ๋อ อันนี้พี่โดน แอนิเมชันโหมดนะครับ เห็นไหม ก็กด Space Bar ครับ Quick Spawn นะครับ มาดิ มาดิ ขอให้นะครับ นั่นแหละน้อง พี่จะกด skill สองก่อนนะ เออ จะเป็นการ buff damage เห็นไหม พี่ก็เข้านัวเลย อืมอืมอืมมาดิ นั่นแหละ อุ้ย โดดจากที่สูงเสียเลือดด้วยนะ เออ เดี๋ยวคนแรงเลย เจ็บ มาดิ นี่ครับ ชิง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  อีโมนะครับ เห็นไหม พออีโมแล้วก็จะเลือดเต็มเลยนะครับ มัน พี่จะเข้าไปนัวมันนะ โอ้ เชื่อมันเลือดเต็มว่ะ โอ้โห พี่ตายนะครับ แต่กูเล่นมาตั้งนานแล้ว เล่นมาตั้งนานครับ ยังไม่ได้เพชรเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ มาดิ วิ่งกัน ถ้าลงตรงนี้เราจะเจ็บนิดหน่อยนะ โอ้ย มาดิ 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 โซนนัว โซนนัว เอ้า ตายเฉย ไม่เป็นไร อ่ามีโค้ด โอเค พี่จะว่าพี่จะให้โค้ดตอน ปิดคลิปละกันสำหรับใครที่ไม่ยอมดูพี่ก็แต่อดได้โค้ดนะ เออ ความจริงมันไปหาเองแหละ แป๊บนึงพี่ search โค้ดแบบ คนไหนได้ก็เอาไปนะครับ คนไหนไม่ได้ก็ได้นะ มาครับโค้ดที่หนึ่งได้นะ นี่ โอเค ได้ละห้าสิบเจมนั้นนั้นนั้นเออ คนที่สองนะครับ อ่า ไม่ได้ คนที่สาม อ่า ได้แค่โค้ดเดียวนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ อืม ก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถึงจะไม่ค่อยทำ แต่ก็ทำอยู่ โอเคนะ ส่วนใครที่อยากจะได้เพชรเพิ่มก็ไปทำ quest นะครับ เห็นไหม ห้า kill player คิว ห้า player ด้วยการใช้ไอ้ตัว E อืม อันนี้ก็ได้ที่หนึ่งในลาว อันนี้ skill stack เอาอันนี้ไม่รู้ว่า โอเค เอาเป็นว่าไปหาเล่นกันดู สนุกดีครับ ก็ของขายก็จะมาเหมือนอาร์เซนอล ก็คือรีทุกๆวัน แต่ไม่มีกล่องให้เปิดนะ พูดไว้ก่อน หรือมีกูหาไม่เจออันนี้ไม่รู้นะครับ ส่วนเลเวลก็จะมีบอกตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ อันนี้พี่ไม่ไม่ get นะว่าเลเวลนี้คือเลเวลดาบหรือว่าเลเวลของตัวเรานะครับผมก็โอเค อาจจะเป็นเลเวลตัวเรานะแป๊บหนึ่งอ๋อเลเวลดาบ อันนี้เลเวลตัวนะครับ เมื่อกี้เลเวลดาบ โอเค ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกัน บ๊ายบาย